ค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่คุณครูเมย์ก็พาเด็กๆ ชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ บ๊อบรถไฟนั่นเอง ปูนปูน มีเด็กๆบางคนชอบรถไฟอยู่กันใช่ไหมเอ่ย วันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็จะมีกิจกรรมสร้างสรรค์ฝึกเด็กๆค่ะ ฉีกกระดาษนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาดีไซน์ให้เป็นรถไฟของเราดีไหมเอ่ย ถ้าดีนะคะ ก่อนอื่นค่ะเด็กๆ เตรียมอุปกรณ์ดังนี้เลยค่ะ กาวค่ะ กระดาษ A4 ค่ะ 1 แผ่นนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะเด็กๆ กระดาษสีต่างๆนะคะ เอาที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะฉีกกระดาษนะคะ เป็นรูปทรงต่างๆ อย่างเช่น สี่เหลี่ยม วงกลม หรือสามเหลี่ยมนะคะ เอาตามที่เด็กๆถนัด ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฉีกกระดาษพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากหัวรถไฟค่ะเด็กๆค่ะ เราจะเริ่มฉีกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ยาวๆเลยเด็กๆหยิบกระดาษขึ้นมาเลยค่ะ เราก็จะมาฉีกอย่างนี้เลยนะคะ เด็กๆก็ฉีกกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้เลยนะคะเอาตามที่เด็กๆพอใจนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่คือหัวรถไฟของเรานะคะ ต่อมารถไฟเมื่อมีหัวรถไฟต้องมีอะไรอีกลูก ใช่แล้วค่ะ ขบวนรถไฟนั่นเอง เด็กๆสามารถฉีกกระดาษสีที่เด็กๆมีมาต่อกันได้เลยค่ะ เด็กๆจะเอาขบวนรถไฟกี่ตู้ก็ได้ พร้อมแล้วเด็กๆก็ฉีกกันได้เลยค่ะ เอาเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆก็ได้นะคะ เด็กๆฉีกเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ นี่ขบวนรถไฟของคุณครูเมย์ที่หนึ่ง คุณครูเมย์จะทำสักประมาณ 5-6 ตู้นะคะสำหรับผู้โดยสารของคุณครูเมย์นะคะ คุณครูเมย์ก็ฉีกเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นที่2แล้วนะคะเด็กๆพยายามฉีกนะคะ อันนี้คุณครูเมย์ได้เด็กๆฝึกฉีกกระดาษฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆค่ะจะได้แข็งแรงนะคะตู้ที่3ของคุณครูเมย์ได้แล้ว ต่อไปค่ะเด็กๆตู้ที่4และ5เด็กๆฝึกฉีกไปเรื่อยๆเด็กๆต้องการกี่ตู้เด็กๆก็ฉีกได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆฉีกเสร็จแล้ว รถไฟต้องมีอะไรด้วยคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆค่ะมีล้อรถไฟด้วย เด็กสามารถ แต่งของตัวเองนะคะ ให้รถไฟจะมีกี่ล้อก็ได้ มีกี่ตู้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาแปะนะคะ ลงบนกระดาษ A4 ของเรา พร้อมแล้วเด็กๆเข้ามาดูใกล้ๆกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆฉีกกระดาษออกมานะคะ เป็นลักษณะแบบนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือใช้กาวปะติดกระดาษลงไปบนกระดาษ A4 ของเราที่เราเตรียมกันเอาไว้ เริ่มจากหัวรถไฟกันได้เลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆใช้กาวทาลงไปเลยในสี่เหลี่ยมชิ้นแรกนะคะ ที่เราสมมุติว่าเป็นหัวรถไฟของเราชึบ นี่ค่ะเด็กๆคะได้แล้วค่ะ ชิ้นส่วนที่1รถไฟของเด็กๆ จะสำเร็จกันหรือเปล่านะ ต่อมาเมื่อเด็กๆปะติดชิ้นส่วนหัวรถไฟเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มมา แปะตู้นะคะขบวนรถไฟค่ะ ตู้ที่1นะคะ ชึบต่อมาค่ะ ตู้ที่2เลยค่ะเด็กๆสามารถปะติดของตัวเองลงไปตามที่ต้องการกันได้เลยนะคะอุ้ยของคุณครูเมย์ตู้ที่2แล้ว ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะตู้ที่3ค่ะ ตู้ที่4โอ้โห ผู้โดยสารของคุณครูเมย์มีจำนวนหลายคนคุณครูเมย์ก็เลยต้องใช้ตู้รถไฟยาวๆเลยค่ะเด็กๆ4แล้ว ถัดมาตู้ที่5ค่ะอุ๊ยของเด็กๆจะทำกี่ตู้นะ ชึบของคุณครูเมย์ก็จะมีตู้ที่6ด้วยคุณครูเมย์มี6ตู้โอเค เด็กๆจะปะติดเท่ากับของคุณครูเมย์ก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆปะติดหัวรถไฟตู้รถไฟเสร็จแล้ว เราก็อย่าลืมนะคะ เด็กๆฉีกกระดาษให้เป็นวงกลมขนาดเล็กนะคะเด็กๆค่ะเพื่อจะนำมาทำเป็นล้อรถไฟค่ะ เมื่อเด็กๆฉีกเสร็จแล้วเด็กๆก็แต้มกาวลงไปเลยค่ะ นี่เราก็มาปะติดล้อรถไฟกันนะคะ ล้อที่1ล้อที่2อุ๊ยล้อที่3เลยค่ะเด็กๆรถไฟมันต้องมีล้อนะคะ มันถึงจะเคลื่อนตัวไปได้นะคะเด็กๆค่ะ ล้อที่4และ ล้อที่5ค่ะ คุณครูเมย์ก็จะใช้รถไฟนะคะ มีจำนวน5ล้อนะคะเด็กๆค่ะ เมื่อรถไฟมีล้อเคลื่อนไหวได้แล้วต่อมาค่ะเด็กๆเราก็จะใส่กูดรถไฟมีควันขึ้นมาด้วยค่ะ เด็กๆสามารถใช้กระดาษสีอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ได้เลยนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ ตามถนัดของเด็กๆ หรือว่าตามที่เด็กๆมีได้เลยค่ะคุณครูเมย์ก็จะฉีกนะคะ ให้เป็นเล็กๆด้วย เราจะทำเป็นควันรถไฟออกมานะคะ ค่ะเด็กๆก็แปะขึ้นมาได้เลย เรียงขึ้นมาตามลำดับได้เลยค่ะ ขนาดอยู่ที่เด็กๆฉีกนะคะ ว่าเด็กๆจะฉีกให้มันใหญ่หรือมันเล็กเห็นไหมคะของคุณครูเมย์ก็จะฉีกเสร็จแล้วได้ประมาณนี้ค่ะ เมื่อมีล้อรถไฟ มีตู้ขบวนรถไฟ มีหัวรถไฟแล้ว ที่สำคัญรถไฟจะวิ่งอยู่บนไหนเอ่ยใช่แล้วค่ะเด็กๆบนรางรถไฟนั่นเอง คุณครูเมย์ก็จะพาเด็กๆนะคะ ฉีกรางรถไฟค่ะเด็กๆค่ะพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆสามารถฉีกลักษณะแบบนี้เลยนะลูก รางรถไฟของเด็กๆจะยาวแค่ไหนเอ่ย ฉีกค่อยๆฉีกมาแบบนี้ค่ะลูก อันนี้รางรถไฟของคุณครูเมย์ที่1โอ้โห ยาวมากเลยค่ะเด็กๆชุบเส้นที่1ของคุณครูเมย์นะคะ รางรถไฟของคุณครูเมย์ได้แล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะใช้กาวทาลงไปนะคะเด็กๆทาลงไปด้านหลังของรางรถไฟกันได้เลยค่ะเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆใช้กาวทาลงไปเสร็จแล้วเราก็นำมาแปะ แบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้รถไฟของเราวิ่งไปได้นั่นเอง เก่งมากๆเลย เห็นไหมคะเด็กๆ วันนี้นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเด็กๆ คุณครูเมย์ก็พาเด็กๆทำขบวนรถไฟของเด็กๆนั่นเอง เอาไว้พาเด็กๆไปเที่ยวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูเมย์ดูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ